สวัสดีครับกับ LINE Rangers ช่วงดูทีมให้หนูหน่อย ซีซั่นสองได้ไหม เปิดรับรอบสองนะครับ ขออภัยด้วยที่จะต้องตัดรายชื่อของคนที่ไปแปะไว้ตามคลิปต่างๆ คือไม่สามารถไปไล่เก็บได้ครบแล้วครับจากตรงนั้น อันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันอีกรอบ ที่ผมให้ลงไว้ก็คือเป็นคลิปที่ลงรายชื่อนะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นพูดว่ายังไง แป๊บหนึ่ง หาอะไรปรากฏไปด้วย เป็นพวกว่างไม่ได้ครับ ผมให้ลงคลิปไปในวันที่ สาม เมษายนครับ เปิดรับรอบแรกตอนช่วงนั้น ก็ ก็มีคนกดเข้าไปลงตรงนั้นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่น้องๆไปลงตามคลิปอื่นๆอะ ตามคลิปดูทีมรายย่อยของพวกน้องๆคนอื่น ตรงนั้นที่แรกพี่กะให้มันเป็นที่พูดคุยกันที่แอดเพื่อนกันอย่างเดียวก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราแอดนายนะ นายรับชื่อเราด้วยอะไรประมาณเนี้ย แต่กลายเป็นที่ไปลง ไอ ดี เพื่อให้ช่วยจัดทีม พอไม่ช่วยก็ขอร้อง ขอนู่น ขอนี่ก็ พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> รู้สึกจะวุ่นวายเกินไป ก็เลยต้องทำตามลำดับครับ ก็จะทำให้ทุกคนเลยนะที่จริงอ่ะ แต่ให้ลงให้ถูกต้อง ลงให้ถูกที่ครับ ขอแค่ขอแค่เนี้ย ถ้าทำได้ก็จบเรื่องกันไม่มีปัญหา รอจังหวะไป เดี๋ยวนี้ดับ double click แล้ว อืม วิธีลงชื่อให้ถูกต้องก่อนแล้วกัน เปิดรับรอบสองก็คือลงที่คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เท่านั้น ที่จะได้ในคิวต่อไป ซึ่งน่าจะเริ่มทำในวันจันทร์ครับ ช่วงวันจันทร์น่าจะเริ่มพอมีเวลาแล้วให้พี่เคลียร์ลำดับคนค้างๆก่อน คนที่ยังค้างอยู่ วิธีลงก็คือ บรรทัดแรก ให้พิมพ์ว่า IGN ครับ เว้นวรรค แล้วก็ชื่อในเกมของน้อง อย่างเนี้ยพี่ก็ชื่อ เอ ยู เอ็ม เนี่ย ก็พิมพ์เป็นชื่อเขา เอ้ย ชื่อตัวเองไป IGN เว้นวรรค แล้วก็ชื่อของน้อง แล้วก็พิมพ์ชื่อน้องเสร็จก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่ง พิมพ์ ไอ ดี แล้วก็พิมพ์ชื่อ ไอ ดี ของน้องครับ แล้วที่เหลือก็เป็นรายละเอียดต่างๆ เช่น อยู่ที่ด่านไหนแล้ว เลเวลอะไร รูปโปรไฟล์เป็นรูปอะไร ให้พี่แบบหาเจอน่ะ ใครที่แบบชื่อเป็นแบบพิเศษเกินไปก็ อืม เป็นสัญลักษณ์แปลกๆ บางทีก็ ถ้าหารอบแรกไม่เจอก็รอคิวหลังนะ ขอชื่อแบบปกติก่อน คือถ้าได้ก็ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ไป แต่ชอบชื่อภาษาไทยของตัวเองอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้ได้อยู่ ขอให้พิมพ์ถูกต้องแค่นั้นเอง โอเค บอกรายละเอียดครบแล้วนะ เดี๋ยวจะลงตัวอย่างไว้ที่ใต้คลิปครับ ก็พิมพ์ไม่ถูกด้วยล่ะ จะไม่ทำให้มันยากอะไรทั้งนั้นครับ พิมพ์บรรทัดเดียวจบก็ได้ แต่พิมพ์ไม่ถูกแค่นั้นเอง ช้าหน่อย แต่มันถูกแล้วมันแบบจะสะดวกทั้งสองฝ่ายครับ พี่ก็เลือกลงมันบางด่านแล้ว ไม่มีงบไปลงทุกด่าน ไล่หลอลงไปเรื่อยๆ โอเค อะไรอีกเอ่ย พิมพ์ชื่อถูกแล้วโอเคครับ อันนี้รับรอบสองก็เฉพาะน้องที่ยังไม่ได้รับการดูทีมไปนะ น้องคนไหนได้ดูแล้วก็โอเค ผ่านกันไป แล้วก็น้องก็ไปตามตามแอดเพื่อนด้วย เขาได้โชว์ทีมแล้ว ชอบจุดถูกใจทีมไหนก็แอดได้เลย หรือแอดมันทุกทีมก็ได้แหละ อย่างน้อยก็น่าจะได้เพื่อนสักสิบกว่าคนแล้วมั้งนะรอบสองก็จะเปิดจัดทำตั้งแต่วันจันทร์ แต่ลงชื่อไว้ได้เลย และภายในอาทิตย์นี้ก็จะกดรับเพื่อนเพิ่มครับ ฉะนั้นลงชื่อไว้ก่อนเลยครับ แนะนำให้ลงชื่อไว้ก่อน มาก่อนก็ได้ก่อน จะพูดเลย เมื่อคืนคิดในใจต้องเยอะ เออ ลงแล้วไม่ต้องไปขอร้องอะไรทำให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรให้เว่นเวอร์ พิมพ์ของตัวเองให้ถูกต้องทีเดียวก็จบแล้วครับ น้องไม่ต้องมาขอลัดคิว ขอผมก่อนอะไรนี้ก็ไม่ต้องด้วยเหมือนกัน ตามคิวครับ คือยังไงก็ทำให้อะ แต่มันก็ดูด้วยว่าตอนนี้ก็รู้สึกจะรอกันสี่สิบกว่าคิวอย่างเงี้ย ทำ ให้ทำไงอะ มันก็ต้องไปเรื่อยๆครับ ก็ใจเย็นนิดนึง ก็คือดูให้ทุกคนแหละครับ ได้มีชื่อขึ้นกันทุกคนแน่ ชื่อติดคลิปมีคลิปของตัวเองแน่นอน แล้วพี่ทำทีแรกจะทำให้เหมือนเป็นแบบ ที่ระลึกไงว่าเราเคยเล่นเกมนี้ แล้วอีกสักสิบปีน้องย้อนมาดูก็ได้เห็นทีมของตัวเองทิ้งไว้ในนี้ด้วย ประมาณนี้แหละ ฉะนั้น ก็พยายามพิมพ์อะไรทิ้งไว้ด้วย ว่าตอนนี้ทีมเป็นยังไง ถูกใจไหม อยากแอดเพื่อนเพิ่มไหม อะไรเงี้ย อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้ โอเคนะ น่าจะพอเข้าใจความตั้งใจในส่วนนี้ เพราะพี่ก็เคยมีแบบ ไปเกรียนไว้ตั้งแต่สมัยวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย เออพยายามไปดู เอ้ย ทำไมสมัยนั้นเรามันเกรียนจังวะ แค่นี้แหละ อย่าพูดเยอะ ก็ย้ำไปแล้วนะ รับรอบสองลงเฉพาะคลิปนี้นะครับ ใครไปลงอะไรคลิปอื่น บางทีก็อาจจะขอลบถ้ามันน่ารำคาญเกิน แต่ไม่ลบนะขี้เกียจลบ แล้วแต่อยากลงคลิปเองก็ได้ แต่ไม่อยู่ในลำดับอยู่แล้วล่ะ พี่ก็จำไม่ได้แล้วคลิปแรกไปพูดอะไรไว้ไว้บ้าง ว่าเอามาทำไมอีกอะ ก็คือ อาจจะแบบ ทำทุกมุมไปเลยไง คือแบบจบคลิปนี้ก็ไปต่ออีกคลิปหนึ่ง ไปต่ออีกคลิปต่ออีกคลิปอะไรเงี้ย มีรายชื่อแล้วไปต่อ กลายเป็นว่าน้องบางคนไปตามลงทุกคลิปเลยครับ แล้วพี่จะจัดลำดับยังไงอะ มันก็มั่วดิ แล้วต้องไปดูไล่ดูรายชื่อทีละคนทีละคลิปอะ มันไม่ได้อีกอะ ยากเกิน ขั้นตอนมันเยอะเกินครับ พี่ต้องพยายามทำมันให้แบบสั้นที่สุด กระชับที่สุด ก็น้องคิวรอกันเป็นสิบยี่สิบอย่างเงี้ย แต่พี่แบบต้องมีขั้นตอนเพิ่มขึ้น บางทีก็อาจจะลงได้แค่วันละคนสองคน ลงได้คลิปเดียวสองคนจบแล้วเงี้ย แล้วคิวหลังๆอ่ะ ไม่รอเป็นเดือนเลยเหรอ ก็เลย ต้องให้สั้นให้กระชับประมาณนี้แหละ หลังจากนี้ก็ อย่างที่พูดครับ ลงให้ถูกก็พอแล้ว แล้วก็รอครับ ต้องรอเท่านั้น รอ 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 เร่งไม่ได้ครับ คือน้องทุกคนก็แบบ อยากออกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ตามลำดับครับ แล้วไม่ต้องไปขออะไรใน LINE ด้วย โอเคไหม ใน LINE เนี่ย เออ น้องบางคนก็ ก็ขอแหละ แต่พี่ก็คงจะจัดให้แหละ อันนั้นก็ดูเหมือนเป็นพิเศษเกินเกินไปแล้วนะ แต่โอเค คนหนึ่ง ส่วนคนอื่น น้องสามารถลงแบบปกติได้ แล้วยังไปขอใน LINE อีก ไปเร่งใน LINE อีก เออ อันเนี้ยกวนแล้ว กวนแล้ว แต่ก็ทำให้ครับ ไม่มีปัญหา ทำตามลำดับนะ ก็คือถึงจะไปขอเป็นพิเศษก็ไม่ได้ครับ ใน LINE มันไม่มีอันดับให้ พี่เช็คไม่ได้หรอก จะไปนั่งเช็คยังไงใน LINE เช็คว่าข้อความน้องส่งมาถึงเมื่อไหร่อะ ไปนั่งจดอีกนะ จะบ้าเหรอ โห แล้วกี่ขั้นตอนแล้วนะ อืม ก็หมดอะไรหมดแล้วล่ะ แค่นี้แหละ ตอนนี้กำลังเปิดทิ้งไว้ดูซิว่า จะคิดอะไรออกได้เพิ่มอีก ก็แนะนำอย่างเดิมนะครับ ย้ำอีกรอบก็ได้ บางทีพูดครั้งเดียวน้องไม่เข้าใจหรือเปล่า ก็คือเดี๋ยวจะลงตัวอย่างไว้ใต้คลิปครับ ตรง description หรืออาจจะอยู่ในตรงคอมเมนต์ก็ได้ ก็คอมเมนต์กันเป็นไม่ใช่เหรอ ตรงคอมเมนต์เป็นตัวอย่างนะ ก็จะเขียน ไอ ดี เป็น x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  อ่ะ ชื่อในเกมเป็น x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  ตรงที่เป็น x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  นะ ก็คือเอาชื่อน้องไปใส่ เอา ไอ ดี น้องไปใส่ครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ พี่จะได้ก๊อปแปะทีเดียวเลย เพราะพี่ก็ขี้เกียจเหมือนกัน ที่สำคัญเป็น ไอ ดี ของน้องครับ พี่จำไม่ได้ เข้าใจไหมเอ่ย ไม่ใช่ ไอ ดี ของพี่ ไอ ดี ของน้อง พี่ก็ไม่เคยกด ไอ ดี ของน้องไง ไม่เคยกดเข้าไปใช้ไปล็อกอินไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันจำไม่ได้หรอก ถ้าน้องพิมพ์ผิด พิมพ์ล้น พิมพ์เกินมาเงี้ย พี่ก็ก๊อปแปะอย่างนั้นเลยนะ แล้วบางทีมันแปะเสร็จแล้ว พี่ลบข้อมูลไปแล้ว มันแก้ไม่ได้แล้วนะ ถือว่าบันทึกไปแล้ว ฉะนั้นใส่ให้ถูกต้องครับ โอเค พอแค่นี้ละ เดี๋ยวจะทำตามคิวคนอื่นต่อไป สวัสดีครับ